เหตุผลที่คนรวยยิ่งใช้เงินยิ่งรวยเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัย โดยเฉพาะคนที่มองจากภายนอกว่าเหตุใดคนที่มีเงินมากอยู่แล้วถึงยิ่งใช้เงินได้โดยไม่ต้องกังวล แถมดูเหมือนว่าเงินที่ใช้ไปนั้นกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้พวกเขายิ่งมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เพียงเพราะรายได้มาก แต่เพราะพวกเขา ใช้เงินเป็นในขณะที่หลายคนกลับใช้เงินเพียงเพื่อความสุขชั่วคราว และไม่สามารถเปลี่ยนเงินให้กลายเป็นทรัพย์สินหรือโอกาสได้ ในระบบเศรษฐกิจและการเงินปัจจุบันเงินไม่ใช่แค่เครื่องมือในการซื้อของแต่เป็นพลัง ที่สามารถหมุนเวียนและต่อยอดได้ในหลากหลายรูปแบบ คนรวยส่วนใหญ่จึงมองการใช้เงินไม่ใช่เพียงเพื่อจับจ่ายแต่คือการลงทุนในความมั่งคั่งระยะยาว และนี่คือสิ่ง ที่ทำให้พวกเขายิ่งใช้เงินก็ยิ่งร่ำรวย หนึ่งในกลไกสำคัญที่ทำให้การใช้เงินนำไปสู่ความร่ำรวยคือแนวคิดของ เงินต่อเงินหรือที่เรียกว่าทุนหรือการลงทุนในทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หุ้น ธุรกิจหรือเทคโนโลยีใหม่ๆคนรวยไม่ได้ซื้อสิ่งของเพื่อบริโภคเสมอไปแต่พวกเขาซื้อสิ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนเช่นซื้อบ้านเพื่อนำไปปล่อยเช่า ซื้อกิจการที่มีศักยภาพในการเติบโตหรือแม้แต่ซื้อของสะสม ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ตามกาลเวลาเช่นภาพวาดงานศิลปะหรือของหายาก นอกจากนี้การใช้เงินในลักษณะที่เกิดประโยชน์ต่อเครือข่าย หรือความสัมพันธ์ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของการสร้างความมั่งคั่ง ยกตัวอย่างเช่นคนรวยมักเข้าร่วมงานสังคมการประชุมหรือกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้พบปะกับนักลงทุนเจ้าของกิจการ หรือผู้มีอิทธิพลด้านต่างๆการใช้เงินเพื่อเข้าสังคมในระดับสูงไม่ได้เป็นเรื่องของความหรูหราเท่านั้นแต่ยังเป็นการลงทุนใน ทุนทางสังคมที่สามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสทางธุรกิจ หรือขยายขอบเขตของอิทธิพลที่นำไปสู่รายได้ในอนาคต การศึกษาก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่าง ในการใช้เงินคนรวยจำนวนมากเลือกใช้เงินจำนวนไม่น้อยในการศึกษาต่อ หรือพัฒนาความรู้ความสามารถเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลก หรือเพื่อให้เข้าใจระบบเศรษฐกิจการเงินและนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอการเรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่ใช่ภาระสำหรับคนรวย แต่คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดเพราะความรู้จะนำไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าการเก็บเงินไว้เฉยๆอีกด้านหนึ่งของพฤติกรรมที่คนรวยใช้เงินแล้วรวยขึ้นก็คือการบริหารความเสี่ยง พวกเขาไม่กลัวที่จะใช้เงินหากมีการวิเคราะห์อย่างรอบคอบแล้วว่าการลงทุนนั้นคุ้มค่า และที่สำคัญคือพวกเขารู้จักการกระจายความเสี่ยงไม่ใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียวกล่าวคือ พวกเขามักจะลงทุนในหลายรูปแบบหลายประเภทหลายภูมิภาค และหลายตลาดเพื่อให้สามารถรองรับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งต่างจากคนทั่วไปที่มักลงทุนหรือเก็บเงินในแหล่งเดียว และเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็มักสูญเสียทุกอย่าง สิ่งสำคัญที่ควรตระหนักคือคนรวยมองเงินเป็นเครื่องมือมากกว่าเป้าหมาย พวกเขาไม่ได้สะสมเงินไว้เฉยๆ แต่พยายามทำให้เงินทำงานอยู่เสมอนั่นหมายถึงเงิน ที่อยู่ในมือไม่ใช่เพียงแค่จำนวนที่เอาไว้ใช้จ่ายแต่เป็นสิ่งที่ต้องได้รับการนำไปใช้เพื่อก่อให้เกิดดอกผล ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของดอกเบี้ยกำไรค่าเช่าหรือแม้แต่การสร้างแบรนด์ส่วนตัวการตลาดหรือภาพลักษณ์ที่นำไปสู่รายได้เพิ่มเติมในอนาคต ในอีกแง่มุมหนึ่งการใช้เงินของคนรวยก็มักมีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่นเมื่อพวกเขาซื้อรถหรูพวกเขาอาจจะไม่ใช่เพราะต้องการโชว์รวยเพียงอย่างเดียวแต่เพราะพวกเขาใช้รถนั้นเป็นตัวแทนของแบรนด์ตัวเอง เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือในสายตาของคู่ค้าหรือพันธมิตร หรือแม้แต่ใช้เป็นเครื่องมือในการเข้าถึงกลุ่มตลาดระดับสูงที่ให้ผล ตอบแทนมากกว่าตลาดทั่วไป การใช้เงินจึงไม่ได้เป็นเพียงการบริโภคแต่คือการวางแผนและออกแบบกลยุทธ์ ในชีวิตที่ลึกซึ้ง นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้คนรวยสามารถใช้เงินแล้วรวยขึ้นได้คือการมีที่ปรึกษาทางการเงิน หรือทีมที่คอยวิเคราะห์ทบทวนและช่วยวางแผนทางการเงินไม่ว่าจะเป็นนักบัญชีนักลงทุนส่วนตัว หรือผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดลดความเสี่ยงเสียภาษีอย่างเหมาะสม และรักษาความมั่งคั่งในระยะยาว แม้แต่ในการบริจาคหรือทำบุญคนรวยจำนวนมากก็มองว่าเป็นโอกาสไม่ใช่ภาระเพราะการบริจาคสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ หรือบางครั้งยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคม ซึ่งส่งผลให้แบรนด์หรือธุรกิจของพวกเขาได้รับความเชื่อถือมากยิ่งขึ้นสิ่งนี้คือกำไรทางอ้อมที่หลายคนมองข้าม เพราะเข้าใจว่าการให้เงินเป็นการเสียเปล่าทั้งที่จริงแล้ว การให้ในเชิงยุทธศาสตร์สามารถเป็นเครื่องมือเพิ่มพลังทางธุรกิจได้อย่างมาก คนรวยยังมีนิสัยการคิดในมุมผลตอบแทนจากเวลา พวกเขาจะประเมินว่าสิ่งใดที่ตนควรทำเองและสิ่งใดที่ควรจ้างคนอื่นทำ เพราะเวลาของพวกเขามีมูลค่าสูงหากใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สร้างผลตอบแทนพวกเขายินดีจ่ายเงินเพื่อให้คนอื่นทำแทน และตัวเองไปโฟกัสกับการสร้างมูลค่าอื่นๆที่คุ้มกว่าหลายเท่านี้จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคนรวยจึงยินดีจ้างคนมาทำความสะอาดขับรถ หรือจัดการเอกสารเพราะเขาคำนวณมาแล้วว่า หากปล่อยให้คนอื่น ทำเขาจะมีเวลาว่างไปสร้างเงินก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าค่าจ้างเหล่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือ พลังของเครดิต คนรวยหลายคนใช้เงินในรูปแบบของเครดิต หรือเงินที่ยืมมาโดยมีต้นทุนต่ำ เช่นการกู้เงินเพื่อขยายธุรกิจ การใช้วงเงินบัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ยต่ำ หรือแม้แต่การลงทุนโดยใช้เงินคนอื่น เพราะเขามีเครดิตดีมีทรัพย์ค้ำประกัน และมีความน่าเชื่อถือในสายตาสถาบันการเงิน การเข้าถึงเงินทุนทำให้พวกเขามีโอกาสลงทุนในโครงการที่ทำกำไรได้สูง และเมื่อกำไรเหล่านั้นกลับมาเขาก็สามารถชำระหนี้และเก็บส่วนต่างไว้เป็นผลกำไรสุทธิ ในทางจิตวิทยาคนรวยยังมีความกล้าเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไป แต่เสี่ยงอย่างมีแบบแผน ไม่ใช่การวัดดวงล้วนๆเขาเชื่อในระบบความรู้การวางแผน และข้อมูลทำให้การใช้เงินของพวกเขาเต็มไปด้วยจุดประสงค์ที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่วัดผลได้ และสามารถปรับแผนได้ตามสถานการณ์ต่างๆ ความกล้าเสี่ยงนี้ไม่ได้แปลว่าไม่กลัวเสียแต่คือการยอมรับว่าความเสี่ยงเป็นสิ่งที่จัดการได้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนี เมื่อพิจารณาทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าคนรวยที่ยิ่งใช้เงินยิ่งรวยไม่ใช่เพราะโชคดีหรือ เพราะพวกเขามีแต่ได้อย่างเดียวแต่เพราะพวกเขาเข้าใจกลไกของระบบการเงิน เข้าใจคุณค่าของเงินรู้ว่าควรใช้เงินไปทางไหน ถึงจะมีผลตอบแทนกลับคืนมาและมองทุกการใช้จ่ายเป็นการลงทุนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ขณะที่คนทั่วไปมักใช้เงินเพื่อความสุขระยะสั้น ไม่ได้คิดว่าการซื้อกาแฟวันละหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทรวมแล้วเป็นเงินเดือนละหลายพันบาท หรือการซื้อของตามอารมณ์ไม่ช่วยให้เงินงอกเงย ท้ายที่สุดความมั่งคั่งไม่ใช่เพียงเรื่องของจำนวนเงินในบัญชีแต่คือเรื่องของวิธีคิดวิธีใช้และวิธีลงทุนคนรวย จึงไม่กลัวที่จะใช้เงิน เพราะพวกเขาใช้มันอย่างมีแบบแผนเป้าหมาย และมองไปไกลกว่าความต้องการเฉพาะหน้า พวกเขาเข้าใจว่าเงินคือพลังในการสร้างอนาคต และหากใช้เงินอย่างฉลาด มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ไม่มีวันหมดอายุ และจะยังคงเพิ่มพูนกลับคืนมามากขึ้น เรื่อยๆตามกาลเวลา การที่คนรวยยิ่งใช้เงินยิ่งรวย จึงไม่ได้เป็นความบังเอิญ หรือโชควาสนาแต่เป็นผลลัพธ์จากการรู้จัก ใช้รู้จักคิดรู้จักวางแผน และรู้จักต่อยอดซึ่งทั้งหมดนี้คือทักษะที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้หากมีวินัย ความเข้าใจและความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากผู้ใช้เงินธรรมดาไปสู่ผู้ที่สามารถทำให้เงินทำงานแทนได้อย่างแท้จริง